โอ้ของพี่เกลมาแล้วทำมาแล้ว ว้ายอย่าโยนใส่แม่สิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับธันวาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เราไปงานลอยกระทงแล้วเราก็ไปได้กระเทียมกับไฟเย็นมานะคะนี
ใช่แล้วค่่ะเดี๋ยวน้องธันวาจะเล่นนะคะปีนี้น้องธันวาจะเล่นกระเทียมกับไฟเย็นครั้งแรกนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะเล่นได้หรือเปล่านะคะ
ก่อนนะเหม็น
นี่ <laughs> ธันวาเล่นกระเทียมไหมครับเล่นไหมครับ
เหม็น
เล่นครับ
เล่นครับ
นี่
แมงสับอ่ะ
<laughs> นี่ไฟเย็นเดี๋ยวให้พี่เกลลี่จุดให้ดูเนาะนี่ค่ะพี่เกลลี่แต่งตัวสวยเลยนี่เป็นหนูน้อยนพมาศ
อันนี้กุมารน้อยประจำบ้านนะ
<laughs> อ่ะพี่เกลลี่จะเล่นไฟเย็นใช่ไหมคะนู่นไปจุดตรงนู้นได้เลยไฟเย็นไปเดี๋ยวเราไปจุดกัน
เนี่ยค่ะไฟของบ้านเรา
ใช่แล้วจุดค่ะ
จุดแค่วันเดียว
ผางประทีปนะคะ นี่เกลลี่เริ่มจุดแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่ <laughs> ไฟเย็น ไฟเย็นเราซื้อมาสองแบบนะคะเกลลี่ ไปแล้วไปแล้ว
มา
นี่นะคะกระเทียมค่ะเราแกะออกจากถุงเรียบร้อยแล้วนะคะไปธันวาเดี๋ยวเรามาเล่นกันว้าย
เฮ้ย
ธันวาลุกขึ้นธันวาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
มาเล่นไหนมาเล่นไหน
เล่นไหนเล่นไหนเล่นไหน
เล่นตรงไหน
เล่นตรงนี้เลยเล่นเลยอ้าว ธันวาลุกขึ้นสิลูก ธันวาต้องลุกโอ้ เอาอีกเอาอีกเอาอีก แรงแรงคว้างแรงแรง <laughs> อุ้ย ทำไมเหยียบ อุ้ย อันนี้อันนี้อันนี้ เอาอีกเอาอีกคว้างเลยคว้างเลยลูกคว้างเลย อุ้ย ให้แม่ลองคว้างสิ นี่นะคะทุกคนสามอัน ว้าวถ้ามันไม่แตกเราก็เหยียบ นี่ไฟเย็นใช่อันนี้ของพี่ใหม่นะคะไฟเย็นจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคนละแบบ
เหลืออีกเยอะเลย เหลือให้น้องเกลได้ไหม
อันนี้มันแรงนิดนึงนะ
ได้อันนี้มันแรงนิดนึงเดี๋ยวให้พี่ใหม่เล่นให้ดูก่อนนะคะอ่ะ
จะพูด
หน้าหมอ
นี่นะนี่
มันแรงยังไงคะให้ใหม่
มันจะพูดไปข้างหน้า
อ๋อเดี๋ยวเราลองดูนะ
เฮ้ยนี่ไง
โอ้ทำมาดูสิทำมา ว้าว
ว่าถือได้นะแต่ว่าจะอันตรายนิดนึง มาดูสิ
ของพี่ใหม่แรงมากเป็นไฟเย็นแบบแรงๆนะแต่ก็ไม่ได้ร้อนนะคะทุกคน
ใช่ไม่ได้แรงมาก
ร้อนไม่ร้อนพี่มันต้องจับดูแล้วแหละ <laughs> อ๋อดูดูดูอ๋อดูดูดู
ถือไหม ถือ
นี่หมดแล
เป่าเป่าเป่าเลยเป่า
้วเป่าเลยนี่ทำมาก็เลยกระเทียมต่อไปโอ้โห เก่งมาก โยนเลย โอ้
สองอันเลย
ค่ะไฟเย็นใช่ไหมคะคุณแม่ขอหนึ่งอัน
สองอัน
คุณแม่ขอหนึ่งอัน นี่
มันไม่ใช่พลุนะทุกคน
ใช่มันคือไฟเย็นนะคะ ถ้าโดนมือมันไม่ร้อนนะคะแต่เราห้ามไปจับ
ไฟเย็นเหรอ
เด็ดขาด นี่ โอ้ ธันวาธันวาโยนเลยโยนเลยโยนอีกโยนอีก โอ้โห โอ้ของพี่เกล โอ้ยังหมดอย่างไวเลยลูก <laughs> ธันวาเร็ว โอ้ โอ้ นี่นะคะกระเทียมไม่อันตรายนะคะทุกคนน้องๆหนูๆสามารถเล่นได้นะแต่ต้องอยู่ให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ โอเค ถือเลยถือเลยน้องถือเลย ครับ ว้ายอย่าโยนใส่แม่สิ นี่โอ่งค่ะ ว้าว
นี่ไม่เป็นไร
<laughs> ธันวาเห็นไหมธันวาเห็นไหม
มันไม่ร้อนนะคะทุกคน
เอ้
เย้
ยโอ้เห็นมาแล้วธันวามาแล้ว ว้าว สูงมาก
เดี๋ยวมันไปไกลๆถ้าเจอเหยียบมันก็จะเป็นอย่างนี้
หมดแล้ ว นี่นะคะตอนนี้ธันวาเล่นเสร็จแล้วนี่สนุกเลยนะคะ
ทุกคน
<laughs> ต้องเอาออกเกลลี่ห้ามเหยียบแบบนั้นค่ะ อุ้ย สะดุ้งเหรอคะ
มันร้อนเลย
นี่ค่ะมาเล่นเสร็จแล้วโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องธันวาก็มาเล่นกระเทียมเท่านี้ก่อนนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย